แรกด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวไปเช็คกันก่อน เดี๋ยวเราไปทำการวอร์มกันก่อนแล้วกันนะครับทุกคน เดี๋ยว
เพลส เพลส ไม่ปล่อยดีกว่ามึงกัดฟันเอาประตูคืนจำไว้เลย
สวัสดีครับทุกคนครับเจอกับผมเหมือนเดิมครับทุกคนมินรีเทิร์นนะครับวันนี้ก็คือมาในนามนักเตะของ วี อาร์ เอ็น เมืองนนท์ เอฟ ซี นะครับและวันนี้นะครับทุกคนเป็นแมตช์แรกนะทุกคนของ บี วาย ดี Dolphin League สามทุกคนหรือว่าไทยลีกสามนั่นเองนะครับที่จะเปิดทำการแข่งขันครับทุกคนและวันนี้เราก็มีแข่งกันด้วยนะครับก็คือเป็น วี อาร์ เอ็น เมืองนนท์ เอฟ ซี ทุกคนเจอกับทหารบก เอฟ ซี ทุกคนแล้วก็เป็นเกมเยือนของเราด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้เราเพิ่งถึงสนามนะครับ สวัสดีครับ Ready?
Yes.
Ready? <laughs> Ready? สวัสดีครับ
ในกล้องนี้ นี่
สุดยอด เมื่อกี้ก็เป็นบรรยากาศในห้องแต่งตัวนะครับคนเพราะว่านักเตะบางส่วนยังมาไม่ครบนะครับเดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศที่สนามกันก่อนเลยกันนะครับ
หนึ่งสองสามหนึ่งสอง test test ครับหนึ่งสองสาม ฮัลโหลเช็คครับเช็คครับหนึ่งสองสาม test ครับ test
สนามก็จะแฉะๆหน่อยนะครับทุกคนเพราะว่าฝนมันตกติดต่อกันมาหลายวันนะครับทุกคนแล้ว ก็คือเขาไม่สามารถเปลี่ยนสนามได้ด้วยทุกคนก็เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับทุกคนเมื่อเล่นในสนามแฉะแบบนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวให้ดูพื้นสนามนะครับ นี่ครับทุกคน แต่โดยรวมสนามก็สวยมากนี่ครับนี่ อยู่ที่สนามมกรุงเทพธนบุรีนะครับทุกคนแต่เนี่ยทุกคนหญ้ามันจะ เละๆนิดนึงนะครับ
เราอยู่ที่สนามกรุงเทพธนบุรีครับเป็นการ match day แมตช์แรกของการ วี เอ็น เมืองนนท์ เอฟ ซี นะครับ พบกับทหารบก เอฟ ซี วันนี้เราสัมภาษณ์กันครับ เออพี่ครับทำไมทุกคนในทีมเรียกพี่ช่างอูดครับ
เกี่ยวอะไรวะ พี่ไม่เอา ก็พี่มันพี่เก็บมาเยอะไง อันนี้ยังรู้น้อยไป ไอ้เติ้ล ไม่เอา
ทำไมทุกคนเรียกว่าพี่เป้าครับ
เอาดีพูด
ไอ้เป้าไอ้เหี้ย มาครับมาอยู่ที่สตาร์สตาร์ อยู่ครับ ทำไมทุกคนเรียกว่าโลโก้
มั่วเต้นไม่เอา
แล้วสรุปชื่ออะไรครับ
ชิโก้ครับ
แล้วโลโก้นี่มาจากอะไรครับ
เต้นไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา เขาตั้งให้
สรุปชื่อโลโก้ครับ
<laughs> ชื่อโลโก้ครับ
โลโก้นะครับ นี่ครับ ดาวเด่นยำทีมครับ ถามความ มั่นใจวันนี้ครับ
มั่นใจครับมั่นใจ เอามั่นใจ
clean sheet ป่ะครับ
clean sheet ครับ
โอเคครับ
เฮ้ย
องค์เนี้ยไม่ต้องไปแขนขุนแผน
ในขอดูรูปมัน
บอกเลยว่าถ้าออกนะตัวนี้นะ สาวติดตึม
อันนี้
โอ้ถูก
โอ้โหคู่หู
หลวงพ่อหลวงพ่อเต้เต้กับหลวงพ่อปอน
ห
หลวงพ่อเต้เต้วัดโพไซดอน
โพไซดอน ทำไมชื่อวัดคุ้นๆน่ะ
ปอนน้อยสอคอนโดลาดพร้าว เต้เต้สอสายสอง
พร้อมไหมครับ
พร้อมมาก
เย้ บรรยากาศในห้องแต่งตัวครับทุกคน เจโด
รักษาตัวเองเพื่อแมตช์นี้ เล่นนิ่ง ไม่ปล่อยดีกว่ามึงกัดฟันเอาประตูคืนจำไว้เลย มันยากกว่าเยอะเลย นะกับทีมแล้วเราเต็มร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะจุดเชื่อมันทุกสิ่งทุกอย่างนะวันนี้พี่เชื่อนะถ้าทุกคนแม่งช่วยกันเล่นช่วยกันไล่สามแต้มแน่นอนไป
ตอนนี้ก็มีการเช็ค การ์ดกับเบอร์เสื้อนะครับทุกคนว่าตรงกันหรือเปล่านะครับก็เป็น แบบแรกด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวไปเช็คกันก่อน ให้คำสมิดา สวัสดีครับ โอเคทุกคนตอนนี้ก็คือได้เวลาลงไปวอร์มแล้วนะครับก็คือวันนี้ผมมีรายชื่อเป็นหนึ่งในตัวสำรองนะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปทำการวอร์มกันก่อนแล้วกันนะครับทุกคน นี่นะครับ วันนี้ก็เตรียมพร้อมคนทีมผมพร้อมมากๆนะครับสำหรับแมตช์นี้นะครับ ไป warm up กันครับทุกคน
มีสมาธิมุ่งมั่นทุกวินาทีที่เน้นย้ำนะทุกวินาทีต้องเป็นของเราเย้
ก็ขอให้ความพยายามของพวกเราที่ทุ่มเทกันมาอย่างหนักความสำเร็จในวันนี้อามีน
ไป
มาโม
โอ้มาโม เลย นี่ กระตุ้นเหรอกระตุ้นเหรอ
กระตุ้นกระตุ้นกระตุ้น
สองนัดเบาๆพี่โดนแดงเหรอ รออะไรลางปีที่แล้วเหรอ เอาโดนนัดสุดท้ายเลยเหรอ
เจอนี่
อ๋อ ใช่เหรอเสียบ วี อาร์ เอ็น เหรอ ใช่เหรอ
มัวจัดมัวจัด
ใช่ไหมเนี่ยเสียบ วี อาร์ เอ็น จริงเหรออ๋อแต่โดนกับ วี อาร์ เอ็น ใช่ไหม
รู้ไหมพี่แล้วรู้ไหมกรรมการคนไหนให้ใบแดงคนที่มา
เลยครับ
พอดีให้ใบแดง
ลุย
สามแต้มครับ
นี่ ลุยครับบอส
ไม่เครียดแล้วเต็มที่แล้ว เครียดตรงนี้แล้วไปปล่อยปล่อยปล่อยในสนาม
เดี๋ยว ครับเลย โชคดีนะครับ ไป ลุย ลุยพี่ โอเคทุกคนตอนนี้คือนักเตะลงเข้าสนามแล้วทุกคนแล้วก็เขากลับมาบูมกันอีกรอบหนึ่งนะทุกคนมาดูบรรยากาศกันครับ
เล่นได้สนุก น้อง นะทุกวินาทีทุกวินาทีต้องเป็นของเราจำไว้เลยเล่นให้ให้ แบบมึงจะไม่ได้เล่นฟุตบอลอีกแล้วเป็นแมตช์สุดท้ายแล้ว ลองดูดิเต็มที่ได้แค่ไหน
ไป แมตช์แรกนะเต็มที่เต็มที่ หนึ่งสองสาม
ไปไป
คุยด้วยไหม พูดแต่คำแบบอุบาทหยาบคายอ่ะรับไม่ได้เว้ย
คนพูดเพราะไง พี่เซเนียนพูดแบบ
เริ่มเกมครับทุกคน วีอาร์เอ็นเมืองนนท์มาในเสื้อสีดำนะครับทุกคนเป็นเสื้อเยือนนะครับผมดำแดงนะครับผมแล้วก็เจ้าบ้านเป็นทหารบกนะครับ มาในเสื้อสีเขียวขาวนะครับทุกคนเหมือนเสื้อเหย้าเราเลยนะครับ ก็เดี๋ยว มาดูบรรยากาศทุกคนตอนนี้เริ่มเกมแล้วนะครับ
ข้างหน้าไปไม่ได้ซัดจังหวะนี้ยิงใกล้แต่ ติดบล็อกครับ ชิงต่อมาที่พานุยังไม่ยิงจังหวะแรกเกี่ยวไปทีเปิดมาโอ้โหยังดักไว้ได้สวยครับยาวขึ้นมาข้างหน้าครับเจมส์โอยเซ่แต่กระชากหนีไม่ได้ครับยกมาเข้ามาในเขตโทษแต่ว่าจังหวะเพื่อนไม่ลงตัวโอ้แวเซ่พยายามจะพลิกแล้วหาจังหวะยิงแต่ว่าโดนจิ้มจากด้านหลังครับ
ไปดี ยิง โอ้ โอเคทุกคนตอนนี้อยู่ในช่วงท้ายครึ่งแรกแล้วนะทุกคนสกอร์อยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์อยู่นะครับก็คืออยู่ในช่วงทดเวลาแล้วนะครับทุกคนกรรมการที่สี่นะครับผมชูป้ายทดเวลาไปสองนาทีนะครับตอนนี้ก็คือ วี อาร์ เอ็น เมืองนนท์ศูนย์ประตูเลยก็ทหารบกยังศูนย์ประตูอยู่นะทุกคนมาเรามาดูกันนะครับว่าในช่วงทดเวลานี้นะคุณจะมีประตูเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ
วันนี้อยู่ที่ศูนย์ศูนย์ก่อนจบครึ่งแรกนะครับ
ทดเวลากี่นาที
สองนาที
แล้วผู้ตัดสินก็ เป่านกหวีดจบครึ่งแรกไปเลยครับ
อุ้ย
โอยเซ่ลงไปช่วยบล็อกไม่ได้ แต่จ่ายมาแล้วบอลมันเดินทางมาไม่ถึงโอ้ยแล้ว
โอ้โอ้ย โอ้ย สวยสวยสวย Very good bro. โอเคทุกคนตอนนี้ก็เล่นครึ่งหลังมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะทุกคนสกอร์อยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์อยู่แล้วคนมีโอกาสเยอะมากๆทุกคนแต่ว่ายังทำอะไรกันไม่ได้นะทุกคนตอนนี้สกอร์อยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์อยู่นะทุกคนเรามาดู กันต่อแล้วกันนะครับทุกคน
ไปไป มันต้องวิ่งให้ดิ ไม่พุ่งให้อ่ะลูกนี้หรอก
ตามมาเก็บครับโอยเซ่ โอยเซ่วนกลับไปทางเดิมแล้วเปิดย้อยๆมาลูกนี้โอ้โห
สุดยอดเบา เออ ก็จบเกมครับทุกคนเสมอกันไปศูนย์ประตูศูนย์นะทุกคนไม่สามารถ สร้างสรรค์ประตูได้นะครับทุกคนแต่ว่าเกมก็คือสู้กันได้มันมากๆครับทุกคนเราบุกเข้าเยอะมากๆแต่ว่า หลายคนจบไม่ได้ทุกคนชนคานบ้างอะไรบ้างนะครับก็ ถือได้ว่าเป็นอีกเกมที่สุดยอดมากๆนะครับผมสำหรับการเปิดฤดูกาลใหม่นะทุกคนหรือว่าเปิดซีซั่นใหม่นะครับอันนี้ก็คือเป็นแมตช์แรกของซีซั่นนี้นะครับก็ มานอกบ้านนะทุกคนได้แต้มติดมือกลับไปหนึ่งแต้มก็ถือว่าโอเคนะเพื่อนว่าเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศหลังเกมก่อนแล้วกันนะครับ โฟกัส next match yes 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 เจม โอเคโฟกัส next match next match next match yeah believe you
Very bad.
Yeah. โอเคสุดยอดน้อง
มันมันมันเหมือนแบบตกแล้วมันหยุดเลยอ่ะ
ตะลุยเลยนะเด็ก แต้มเดียวสุดยอดได้บ้างนั้นสุดยอดครับ เป็นไงบ้าง พอใจไหม แต่มันเกือบได้นะ
เกือบได้ สนามเละมาก
อืม ทำไมนัดหน้าในบ้านนะ เลยเลย เอาไหมนัดหน้า ได้แค่ได้แค่เที่ยวนะ เชื่อทำไมเช่นเหรอ พี่นายสุดยอดครับ นัดหน้านัดหน้า
ครับ
ถือว่าสุดยอดครับ
เล่นดีครับผมแต่ไม่เล่นดีกว่า
เขาเหรอ
กูเนี่ย
เยี่ยมสุดยอดครับเอาใหม่นัดหน้า นัดหน้านัดหน้า นัดหน้าในบ้านสนามน่าจะ work กว่านี้นะ
สนามนี้เหมือนแบบเพิ่งแบบน้ำเพิ่งลดเมื่อวานเลยอะ
โอ้สุดยอดครับ
ครับ มันมัน
โอ้โมงปวดหัวปะเนี่ยวันนี้
หัวบวมแล้วพี่โจขอเบิกค่ายาครับปวดหัวเลยพี่
เก็บหมดเลยอ่ะลูกโมงอ่ะ
ได้แค่เสียว
ได้แค่เสียวแต่ไม่เสร็จ
ไม่เป็นไรหนึ่งแต้มเดี๋ยวเขาไปเก็บไม่หลัง
เออ
ก็ คนทำได้ดี ก็ในแมตช์ต่อไปก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะหลังจากที่เรา ซ้อมกันมาอย่างหนักยังไงก็ รักษาสภาพร่างกายด้วยเพราะเรายังมีอันนี้เป็นปฐมฤกษ์เป็นครั้งแรกนะ ในวันนี้
ก็ขอบคุณน้องๆทุกคนนะวันนี้พี่เห็นแล้ว มันด้วยสถานการณ์อะไรทุกสิ่งทุกอย่างมันมันเอื้อ มีจังหวะให้เฉียวไปเฉียวมาให้สาว นั้นเห็นความทุ่มเทแล้วนั้น มันเพิ่งเริ่มต้น การเดินทางอีกยาวไกล อย่าลืมเป้าหมายเราเราแล้วกันนะ ระหว่างระหว่างทางมันมีปัญหาอุปสรรคเยอะ นะต้องต้องโฟกัส เป้าเป้าเดียวกัน แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ความเชื่อด้วยความเชื่อมั่น นะเชื่อมั่นในองค์กรเชื่อมั่นตัวเองเชื่อมั่นในเพื่อนร่วมทีม นะสู้สู้ต่อ นะแบบหน้าในบ้าน เราต้องทำงานให้หนัก นะ รักษาเนื้อรักษาตัวสุขภาพด้วยสำคัญ โอเค พรุ่งนี้ day off พักหนึ่งวันแล้วมาทำงาน ตามตาราง
หนึ่งสองสาม เฮ้ย เนี่ยสุดยอดสุดยอด good สวัสดีครับ สุดยอดครับ
พันมัน
เยี่ยมเนาะ เยี่ยมเนาะ เยี่ยม เยี่ยม
แต่ทุกคนอ่ะแต่สนิทมาไม่รู้
อันนี้ อ่ะ จบเกมเรียบร้อยทุกคนเจอกันใหม่แมตช์หน้านะสำหรับแมตช์หน้าเราเจอกับราชประชาในบ้านนะครับทุกคนก็สนามน่าจะดีกว่านี้นิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้สนามก็เละมากๆครับทุกคนในแมตช์เยือนนะครับก็เจอกันใน อี พี หน้าคนแมตช์หน้านะครับก็ฝากไปเชียร์พวกเรากันด้วยทุกคนที่สนาม อ่าศูนย์กีฬาเทศบาลนะครับผมนครนนท์นะครับอยู่ที่ซอยสามัคคีนนทบุรีนะครับทุกคนก็อย่าลืมไปเชียร์ด้วยแล้วกันนะครับทุกคน วี อาร์ เอ็น เมืองนนท์ เอฟ ซี ไปครับ
ฟุตบอลไทยลีก บี วาย ดี Dolphin League สามนะครับเป็นการพบกันระหว่างทหารบก เอฟ ซี ครับทีมเจ้าถิ่นเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ วี อาร์ เอ็น เมืองนนท์ เอฟ ซี ครับ
ไม่ปล่อยดีกว่ามึงกัดฟันเอาประตูคืนจำไว้เลย มันยากกว่าเยอะเลย นะแล้วทีมทีม belief ต้องมีด้วยน้องเชื่อมั่นตัวเอง yourself belief วันนี้ทำได้แน่นอนนะ teammate เพื่อนร่วมทีมผู้เล่น support แล้วเราเต็มร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะสุดท้ายขับ เชื่อมั่นในขับเชื่อมั่นทุกสิ่งทุกอย่างนะวันนี้พี่เชื่อนะถ้าทุกคนแม่งช่วยกันเล่นช่วยกันไล่สามแต้มแน่นอนเน้นย้ำนะทุกวินาทีต้องเป็นของเรา
ขอให้ความพยายามของพวกเราที่ทุ่มเทกันมาอย่างหนักประสบความสำเร็จในวันนี้ครับอามีน
เดี๋ยว
เริ่มเกมการแข่งขันครับ วี อาร์ เอ็น เมืองนนท์ เอฟ ซี ในชุดสีดำครับเปิดฉากเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับบุกจากขวาไปซ้าย ตัดเกมลูกนี้ของเอกวิทย์มาชำนี้นะครับโดนบางจนออกหลังไปเลยครับ แล้วผู้ตัดสินก็ เป่านกหวีดจบครึ่งแรกก็ยังเสมอกับ วี อาร์ เอ็น เมืองนนท์ เอฟ ซี ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ
Press press ไม่ปล่อยดีกว่ามึงกัดฟันเอาประตูคืนจำไว้เลย
นะครับฤดูกาลที่แล้วก็ถือว่ายกระดับผลงานทีมขึ้นมาได้ดีเลยทีเดียว จากอันดับสิบก่อนหน้านั้นมาจบอันดับห้าโอ้โหเร็วกว่าครับนาธานมาสุดชีวิตโอ้โหแต่ยังตามมาช่วยบล็อกไว้ได้อาศัยความเร็วครับกระชากขึ้นไปทางด้านขวาของภาคภูมิโอ้โหแต่ว่านาธานต้องชมเลยครับว่าจังหวะนี้ โอเซ่ไปแล้ว โอเซ่มาคนเดียว แล้ว ดึงมาสองคนแล้วยิงเองทันที จังหวะนี้ไปเองไม่ได้นะครับเพราะว่าเพื่อนยังเข้า ลูกนี้ตกพื้นลงมาถึงกับ จุกครับทัชนนท์ แต่ว่ามีอะไรครับตรงนั้น ต้องระงับอารมณ์กันให้อยู่นะครับโอ้โหมีจังหวะตอนเล็กตอนน้อยนี่ต้องแยกกันก่อนเลยครับทั้งสองทีมนี่ครับแต่ว่าผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดจบเกมการแข่งขันครับเสมอกันไปที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ แบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนน
แมตช์แรกยาก ก็ คนทำได้ดี ก็ในแมตช์ต่อไปก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะหลังจากที่เรา ซ้อมกันมาอย่างหนักในใน
มันเพิ่งเริ่มต้น การเดินทางอีกยาวไกล อย่าลืมเป้าหมายเราเราแล้วกันนะ ระหว่างระหว่างทางมี ปัญหาอุปสรรคเยอะ นะต้องต้องโฟกัส เป้าเป้าเดียวกัน นะแบบหน้าในบ้าน เราต้องทำงานให้หนัก นะ ไปไปไปได้แต้มกลับบ้านโอเค
หนึ่งสองสาม